ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านประเทศญี่ปุ่นครับ กลางดึกที่ฝนโปรยปลายบรรยากาศดูค่อนข้างวุ่นวาย อะไรกันเนี่ยห้ามเข้าเหรอ แถมเตือนเป็นภาษาเกาหลีซะด้วย สถานที่ที่คุ้มกันหนาแน่นเช่นนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะ จึงป้องกันเข้มงวดสักขนาดนี้ ขณะนี้เวลาตีสี่ครับเวลาเช้าตรู่ที่ฟ้ายังมืดอยู่ มีรถน่าสงสัยขับเข้ามาเป็นขบวน ด้านหนึ่งเต็มไปด้วยกล่องโฟมที่เรียงกันไว้ แล้วข้างในนั้นมันมีอะไรกันแน่ ระหว่างที่คาดเดาของที่อยู่ในกล่องโฟมซึ่งวางอยู่เต็มไปหมด เราก็เราก็เราก็เจอแล้วครับ ปลานั่นเอง ที่นี่คือตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นครับตลาดซึกิจิที่รวมปลาจากทุกเขตไว้ที่นี่ครับ แต่ว่าเขากำลังติดอะไรลงไปในช่องที่ใส่ปลาไว้
ก็ต้องเขียนหมายเลขแสดงขนาดและก็ จำนวนของปลาครับ นี่ครับ ส่วนทางนู้นนี่ก็ เขียนแหล่งที่มาครับ
อ๋อเหรอครับแบบนี้ก็จะรู้ได้ว่าปลานี้มาจากที่ไหน เหมือนจะมีเรื่องลับๆเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ พอเราแอบไปดู นั่นก็คือการประมูลปลานั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม
เริ่มประมูลได้แล้วครับ เชิญเลยครับ
เขียนจนอ่านไม่ออกเลยครับ เหล่าพ่อค้าวางท่าใส่กันในสนามรบไร้เสียงเพื่อแย่งชิงของที่ต้องการครับ ว่าแต่ที่ติดอยู่บนหมวกมันคืออะไรกันนะ ใช่แล้วครับถ้าจะเข้าร่วมการประมูลปลาต้องใส่หมวกติดชื่อร้านค้าเอาไว้ล่ะครับ
ถ้าไม่มีป้ายก็เข้าประมูลไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับเขาห้ามครับ
ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดการประมูลจบอย่างรวดเร็วครับ เมื่อออกจากสนามประมูลก็ได้ปลาสดๆติดไม้ติดมือกลับบ้านไป แม่
อ่า
ปลาวันนี้สดดีจังเลยคุณลุงครับรู้สึกไงบ้างครับคุณลุง
ครับครับ อ๋อคือ ตอนซื้อมันก็อารมณ์ดีครับแต่ถ้าขายไม่ออกก็อารมณ์มันบูดเท่านั้นเองแหละครับแย่ครับ
หลังจากจบการประมูลแล้วครับ รถแปลกๆก็ขับออกมาเป็นแถวๆมันคืออะไรกัน
สิ่งนี้เรียกว่าท่าเรครับ มีที่ตลาดซึกิจิเท่านั้น
ขบวนรถท่าเรที่วิ่งวนไปมามีให้เห็นได้ที่ตลาดซึกิจิเท่านั้นครับ สถานที่ที่ติดป้ายห้ามเข้านี้ทั้งภาษาเกาหลีภาษาจีนและอังกฤษ สาเหตุที่ห้ามทุกคนเข้าอย่างเข้มงวดมันเพราะอะไรกันอยากรู้จังเลย ต้องถามพี่ยามครับ
เอาเข้าได้เฉพาะผู้ร่วมมาประมูลเท่านั้นครับ
สถานที่ที่ไม่ใช่ใครก็จะเข้าไปได้ก็คือสนามประมูลปลาทูน่านั่นเองล่ะครับ แต่ว่า ถ้าหากติดต่อล่วงหน้าสามารถเข้าชมการประมูลปลาทูน่าได้ครับ
คือเวลาประมูลจะแบ่งเป็นสองทีมนะครับทีมละหกสิบคนครับ รวมกันทั้งหมดก็หนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับ ทำการประมูลในครั้งนี้นะครับ
ทีมงานได้ข้อมูลสำคัญมาแล้วครับจึงตั้งใจจะเก็บภาพการประมูลให้ได้ จึงวิ่งมายื่นเรื่องขอเข้าชม ตอนนี้เวลาตีสี่ยี่สิบนาทีนะครับ สีหน้าทุกคนดูง่วงนอนมากเพราะว่าอดหลับอดนอนกันครับ แต่ว่าเป็นการชมหายากที่หาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้วงานนี้ห้ามพลาดครับ
มาถึงตั้งแต่หัวค่ำครับ พอใกล้จะได้ดูการประมูลแล้วเนี่ยก็ เอ่อตื่นเต้นมากๆเลยละครับ
นักท่องเที่ยวเดินเข้าสู่สนามการประมูลอย่างตื่นเต้นครับ ในที่สุด ประตูแห่งความลับก็เปิดออก ที่นี่คือสนามประมูลปลาทูน่าที่ใหญ่ที่สุด เหล่าปลาทูน่าตัวใหญ่ๆจากมหาสมุทรแปซิฟิกนอนตัวแข็งรอการเลือกของเหล่าพ่อค้าอยู่ ส่วนนักท่องเที่ยวครับก็ยุ่งอยู่กับการกดชัตเตอร์ เหล่าพ่อค้าก็ยุ่งกับการเช็คคุณภาพของปลาทูน่า แล้วประเมินจากอะไรกันหนอ ขอถามหน่อยพี่พ่อค้าครับ
ดูจากสีและไขมันเนี่ยจะรู้ได้ว่ามันสดแค่ไหนนะครับ
เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วครับก็จะเขียนหมายเลขลงบนตัวของปลานะครับแต่ว่าเขียนไว้เพื่ออะไรล่ะครับ มันคืออะไร
อ๋อ ลำดับครับ
หืมลำดับอะไรเหรอคะ
ลำดับการประมูลครับ
การประมูลเริ่มขึ้นครับพร้อมกับเสียงกระดิ่ง
เริ่มเลย
การแข่งขันของพวกเขาเริ่มขึ้นอีกครั้งครับ รหัสลับระหว่างพวกเขาส่งให้กันอย่างรวดเร็ว ระหว่างนั้นปลาทูน่าที่ขายแล้วก็จะถูกติดป้ายเอาไว้ครับ เมื่อจบการประมูลปลาทูน่าก็จะถูกส่งไปยังเจ้าของที่ประมูลได้ ปลาทูน่าตัวใหญ่ขนาดนี้แม่ราคาเท่าไหร่เหรอครับ
คือเรื่องราคามันก็สมกับคุณภาพของเนื้อปลานั่นแหละครับ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักหน่อยนะครับคุณผู้ชม
มันใหญ่มากครับเบิ่ม
สนุกมากเลยครับ <laughs>
ขอตัวไปกินทูน่าก่อนนะครับ
ทูน่าเหรอครับแต่ว่านี่ไม่ใช่ปลาทูน่าแช่แข็งนี่ครับ แล้วปลาพวกนี้ต่างกับปลาทูน่าแช่แข็งยังไงล่ะครับ
แบบแช่แข็งกับไม่แช่แข็งราคามันก็ต่างกันนะครับ
เจอกับป้ายห้ามเข้าอีกแล้วครับ สนามประมูลปลาทูน่าสดนั้นห้ามบันทึกภาพและก็ห้ามเข้าชมอีกด้วยนะครับ น่าเสียดายครับเก็บภาพมาได้แค่นี้เอง ด้วยความอยากรู้ประวัติของตลาดนี้เราจึงไปที่ประชาสัมพันธ์เขาครับเพื่อถาม
ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีวัฒนธรรมการกินปลามาเป็นเวลานานแล้วละค่ะ แล้วก็ตลาดซึคิจิมีชื่อเสียงของแหล่งรวมปลาหลายชนิดจากทั่วประเทศเลยนะคะ สำหรับที่นี่ก็ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นแล้วล่ะค่ะค่ะ
ตลาดซึกิจิมีตั้งแต่สมัยเอ็นโดครับปี หนึ่งพันหกร้อยสาม ครับ ประวัติศาสตร์ของตลาดปลานี้เริ่มขึ้นที่บริเวณใกล้กับสะพานนิฮอนบาชิครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เริ่มกลายเป็นตลาดค้าส่งจนมีลักษณะเช่นปัจจุบันนี้แหละครับ หลังจากหมดเวลาของตลาดเช้าที่นี่ก็เริ่มทำงานต่อครับ ที่นี่คือ ที่แยกชิ้นส่วนปลาทูน่าครับ เมื่อตัดแล้วก็แยกห่อตามส่วน แล้วก็ส่งให้ร้านค้าที่สั่งไว้นั่นเองล่ะครับ
ปลาที่ซื้อจากตลาดประมูลนะครับเราตัดแยกส่วนแล้วก็ส่งให้ลูกค้าที่สั่งไว้ครับ
แพ็คแบบนี้ครับแล้วก็ส่งไปทั่วประเทศ ว้าวที่นี่มียอดฝีมืออยู่ด้วยครับ บ้างก็เอาปลาขึ้นรถท่าเรไปส่งใกล้ๆที่นั่นคือตลาดสดซึกิจิครับ ตลาดเต็มไปด้วยผู้คนตั้งแต่เช้า ส่วนทางนี้ก็สมกับเป็นแหล่งขายทูน่าครับทางโน้นก็ทูน่าโอ้แม่เจ้าทางนี้ก็ทูน่าครับหันไปทางไหนก็จะแต่เมนูที่มีปลาทูน่าเต็มไปหมดละครับ ทุกร้านต่างหาไอเดียมาเรียกลูกค้า ร้านขายปลาทูน่าเยอะขนาดนี้ แหล่งนี้คือสนามรบปลาทูน่าชัดๆเลยครับคุณผู้ชม
มาโปรโมทร้านครับ ใช่ครับ
อร่อยจริงๆนะครับเนี่ย
อร่อยครับ
ที่ที่ทุกสายตาจับจ้องอยู่ครับถ้าผู้คนต่างหยุดมองก็ต้องมีเหตุผลที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนล่ะครับ มันก็คือปลาที่นอนแช่อยู่ในน้ำแข็งนี้ก็คือปลาทูน่านั่นเองครับ ปลาทูน่าตัวเริ่มเทิ่มเลย
เราก็จะเอาปลาออกมานะครับ แล้วก็แร่เนื้อตรงนี้ครับ ด้านนี้เลยครับ
โชว์แล่เนื้อเป็นบริการอย่างหนึ่ง เพื่อลูกค้าที่มาถึงที่นี่ครับแต่ว่า ไม่สามารถมาดูได้ตลอดเวลานะครับแล้วเมื่อไหร่กันล่ะถ้าจะดูโชว์แล่ปลาทูน่าต้องมาช่วงสุดสัปดาห์นั่นเองล่ะครับ
ไม่ว่าร้านไหนก็มีแต่ปลาทูน่าดีๆนะครับเพื่อความแตกต่างนี่เราจึงมีโชว์แล่เนื้อปลาทูน่าครับ
ระวังมีดด้วยนะครับ ระวังด้วยครับ
ระหว่างที่ทุกคนรอคอยนั้นในที่สุดก็เริ่มแล่จากส่วนหัวก่อนนะครับ
ส่วนตรงนี้นะครับ ทุกคนครับ จะมีน้ำมันอยู่เยอะที่สุดเลยนะครับ ทางด้านตรงนี้นะครับ
หัวปลามีชิ้นส่วนที่มีราคาสูงอยู่ด้วยนะครับ
มีแค่ตัวละสองชิ้นเท่านั้นนะครับ
เป็นเนื้อที่เชื่อมส่วนหัวกับหนังครับต่อไปก็ผ่าท้องครับ แล้วก็ใช้เลื่อยตัดหางออก เป็นภาพที่หาดูได้ยากทุกคนดูอย่างใจจดใจจ่อและตอนนี้เองครับ
ระวังมีดนะครับ
พ่อครูก็หยิบมีดเล่มยาวออกมา
ประมาณสามสิบกิโลครับ ใช้ผ่าปลาหนักสามร้อยกิโลนะครับ
มันก็ต้องขนาดนี้แหละครับ ถึงจะสามารถผ่าปลาทูน่าได้ครับ ในที่สุดก็ได้เห็นเนื้อสีแดงสดของปลาทูน่ากันแล้ว ยอดฝีมือสองคนที่แล่ปลาทูน่ามานานนับสิบปีเพียงชั่วพริบตาเดียวปลาทูน่าตัวใหญ่ก็ถูกแล่ออกเป็นส่วนๆ
นี่คือเนื้อคามาครับ
เนื้อคามานะครับเป็นส่วนที่อยู่บริเวณหลังเหงือก
ส่วนนี้ครับ
นี่เป็นส่วนเนื้อส่วนท้องครับ ว้าว เนื้อแน่นๆ บริเวณก้างปลาที่กำลังใช้ช้อนขูดออกมานั้นส่วนนี้ก็เอามากินได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
นี่คาโอชิครับ มีไม่ค่อยเยอะครับ อร่อยมากเลยครับ
ขูดบริเวณก้างปลาจนหมดแล้วครับได้เนื้อมาแทบจะไม่ถึงหนึ่งจานจึงมีมูลค่ามากครับ
เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก น่าทานมากเลยค่ะ
น่าอร่อยมากเลยครับอยากซื้อกลับไปนะครับ จริงๆครับ <laughs> เชิญเข้ามาได้เลยครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
หลังจากเสร็จจากการแล่เนื้อปลาครับก็ถึงเวลาเชิญลูกค้าเข้าร้าน พ่อครัวต่างก็ยุ่งเพื่อลูกค้าที่รอคอยเวลานี้มานานครับ แค่ดูก็รู้สึกได้ถึงความนุ่มของเนื้อปลา เมนูขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือข้าวปั้นปลาทูน่าครับ
ข้าวปั้นปลาทูน่า
อร่อยไหมครับ แหม่ ช่วงเวลาแสนสุขที่ทุกคนรอคอยมานานข้าวปั้นที่ทำด้วยปลาทูน่าที่สดที่สุดในโลกเป็นยังไงบ้างครับ
นุ่มมากค่ะ
ถึงจะมีน้ำมันแต่ว่ารสชาติดีมากเลยค่ะ มันอร่อยมากๆเลยอะอร่อยจริงๆ
ที่ตลาดสดซึกิจิไม่ได้มีเพียงแค่ปลาทูน่าเท่านั้นนะครับยังสามารถหาซื้ออาหารทั่วไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงถูกเรียกว่าห้องครัวของโตเกียว ร้านนี้ครับขึ้นชื่อมากครับร้านไข่ม้วนอายุกว่าแปดสิบปีและอีกร้านก็คือร้านขายมีดครับ มีมีดหลากหลายชนิดวางขายในร้านสมกับเป็นประเทศของผู้ชำนาญการในการใช้ดาบครับ
คือร้านนี้เริ่มจาก ทำดาบซามูไรครับ เปิดมาสี่ร้อยปีแล้วล่ะครับร้านตั้งอยู่ที่เดิมตลอดเลยครับตรงนี้เลยครับ ใช่แล้วครับ มีดนั่นก็ ใช้แร่ปลานะครับ สำหรับปลาตัวใหญ่ๆ
สมกับเป็นแหล่งปลาทูน่าจริงๆครับมีร้านขายมีดแล่ปลาทูน่าอยู่ด้วย ตลาดซึกิจิดำเนินไปโดยมีปลาทูน่าเป็นหลัก เหมือนร้านขายเนื้อหมูเนื้อวัวทั่วๆไปที่นี่ก็มีเนื้อปลาทูน่าแยกส่วนขายเช่นเดียวกัน
ลูกค้าพูดบ่อยๆว่าดีใจที่ได้ซื้อของดีนะครับ มากกว่าการได้ซื้อของถูกครับ
ร้านอาหารแต่ก็สืบทอดรุ่นต่อรุ่นมาด้วยปลาทูน่าคุณภาพดีที่สุด ผมก็ชอบปลาทูน่าเหมือนกัน ร้านนี้โด่งดังขนาดไหน ทำไมแถวถึงยาวขนาดนี้ รอมานานแค่ไหนแล้วครับ
เกือบสองชั่วโมงแล้วค่ะ
เกือบสองชั่วโมงแล้วเหรอคะเนี่ย
เพราะมันอร่อยมากเลยครับ
โอ้ ได้ยินมาว่าร้านนี้มีประวัติที่ยาวนานนะคะฉันก็เลยอยากจะลองชิมดูก็เลยมาต่อแถวรออยู่นะคะนี่ก็ตั้งนานแล้ว
ร้านเล็กๆที่มีเพียงไม่กี่โต๊ะ เมนูเด็ดของร้านนี้ที่ทำให้คนยอมต่อแถวรอถึงสองชั่วโมงก็คือ ข้าวหน้าปลาทูน่าดิบที่ใช้เนื้อปลาที่สดมากๆ
ทานให้อร่อยนะครับ เชิญเลยครับ
ไหนขอดูข้าวหน้าปลาดิบของร้านนี้หน่อยสิครับเป็นยังไง โอ้โห เนื้อปลาสดๆยอมยกนิ้วให้เลยครับ แม่คุ้มค่าแก่การรอคอยจริงๆ
เห็นในทีวีว่ามีข้าวหน้าปลาดิบก็อยากลองชิมครับก็เลย ตามมา ที่นี่เลยครับ คนก็เยอะหน่อยครับครับคนเยอะ
จะราดซอสโชยุหรือว่าจะจิ้มกิน ก็ตามความชอบของแต่ละคน แม้วิธีจะต่างกันแต่ว่ารสชาตินั้น
อร่อยมากครับ สดมากเลยครับ
เนื้อนุ่มมากครับ ละลายในปากเลยครับ สุดยอดมากครับ ความภูมิใจที่รักษามานานถึงเกือบสิบปีไม่เปลี่ยนแปลง จึงทำให้บอกกับคนอื่นๆได้อย่างมั่นอกมั่นใจ
ข้าวหน้าปลาดิบร้านของเราขึ้นชื่อมากเลยนะครับมาชิมกันเยอะๆนะครับจะรอนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ถ้าไปโตเกียวผมจะแวะไปรับประทานนะครับ